จัดไปพี่น้องเอ้ย จัดไปมื้อนี้ ปิดไป 53 ต้น เต็มรถหกล้อ มันๆ เฮงๆ พี่น้อง เสาเบิดเลย เบิดเกลี้ยง เสาฮั้ว หลักฮั้วที่กองไว้ทางหน้าบ้าน ให้ลูกค้าทางเมืองคงเพิ่นมาเอานำ เพิ่นบอกว่ายังติดจองอีกเกือบ 100 ปลายพุ้นละ ต้องการประมาณ 200 เสา มีเท่าใดเอาเบิด เสาฮั้วพี่น้อง ตัวนี้เทบางเสา ยังบ่ทันแห้งดีเนาะ นี่เต็มคันรถพี่น้องเอ้ย จัดส่งขึ้น เมื่อย ทั้งเมื่อยทั้งฮ้อน ดีแต่มีคนงาน ฮ้อนหลาย มันๆ 53 ต้นพี่น้องเอ้ย นี่ ตอนนี้กำลังเคลียร์เงินอยู่เนาะ เพิ่นก็ให้คนงานเพิ่นมาเอาคือกัน
เอาเลยเด้อ
เอาแล้วบ่ นี่เพิ่นโอนเงินมาให้พี่น้อง เบิ่งกันเนาะ นี่ เงินเข้าบัญชีเรียบร้อย 3,445,000 แม่น โอเค ขอบใจ ขอบใจหลายๆ
ขอบใจคือกัน
เออ หมู่ขอบใจ พอดีเคลียร์แล้ว เพิ่นก็เดินทางกลับพี่น้องเอ้ย บัดนี้ มีแต่ว่าสิโทรใส่อีกเด้อ คันใดเสาได้หลายอีกสิโทรใส่
ได้ 50 ก็โทรใส่
เออ เต็มรถนี่ยังใส่ได้ 50 60 70 ก็ยังใส่ได้อยู่พี่น้อง รถยาวแน่ ยกขึ้น โอ้ย ยกขึ้นรถโคตรลำบาก รถสูงแน่ <laughs> ขอบใจ ขอบใจ เออ เดินทางกลับลูกค้าเนาะ มันๆ เฮงๆ พี่น้อง ร้อยจัดไป แปนลาบเลย เสาฮั้วข่อยเรียบร้อย ปิดไปพี่น้องเอ้ย เฮงๆ มันๆ เมือแล้ว เมือแล้ว เต็มคันรถ เฮ้ย เมื่อย <laughs> ທຸກຍາກລຳບາກພີ່ນ້ອງ ສ່ຳຊິໄດ້ເງິນໄດ້ຄຳເນາະ ຕ້ອງອົດທົນກວ່າໝູ່ນັ້ນລະ ຕ້ອງຂະຫຍັນ ຂະຫຍັນກວ່າເຂົາ ຖ້າເຮົາຢາກມີຢາກໄດ້ ຕົນເປັນທີ່ເພິ່ງຂອງຕົນພີ່ນ້ອງ. ຄັນເຮົາບໍ່ຂະຫຍັນ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ດອກ. ສະນັ້ນເຮົາຕ້ອງດຸໝັ່ນແດ່ ຕ້ອງເຮັດຫຼາຍກວ່າຄົນອື່ນ. ຕົວໃດທີ່ເຮົາພໍເຮັດເອງໄດ້ ເຮົາກໍເຮັດ ເມື່ອຍແດ່ກໍອົດເອົາ ວ່າແຕ່ມັນເມື່ອຍ ເຮົາກໍເຫັນເງິນໄດ້ເງິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຊກດີ. <sighs> ໄດ້ເວລາກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ເຫັນໜ້າຄັ້ງແລກແດ່ ໃນຮອບ 6 ເດືອນ.
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ.
FC ຖາມຫາ.
ຖາມຢູ່ບໍ່?
ຖາມ.
ບໍ່ຄ່ອຍນັ້ນນະ ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ອອກກ້ອງ.
ເຂົາເຈົ້າວ່າຢາກເຫັນເຈົ້າຕຳສົ້ມ ສົ້ມຕຳໃຫ້ກິນ ໃຫ້ເບິ່ງແດ່ວ່າຊັ້ນ.
ຖ້າວັນເສົາພາໄປກວດປາ ດຽວຊິໄປຕຳຢູ່ປ່າ.
ຕອນນີ້ກິນເຂົ້າກັນພີ່ນ້ອງ ເວລາເກືອບ 3 ໂມງ ກິນເຂົ້າທ່ຽງຕິ. ຄຸມເຮັດວຽກຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າໆພຸ້ນ.
ແກງໜໍ່ໄມ້.
ນີ້ມີແກງໜໍ່ໄມ້
ແຊບໆ ໝາກອຶຫວານໆເດ້.
ໄດ້ກິນແກງໜໍ່ໄມ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງນີ້ຝົນຕົກອັນ 3 ວັນເນາະ ປະມານສາມເທື່ອ ບໍ່ແມ່ນ 3 ວັນພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກສາມເທື່ອ ໄດ້ກິນໜໍ່ໄມ້ເລີຍ.
ກະສາມວັນ ກິນບໍ່ສົ້ມຕຳ? ເດ້ ສົ້ມຕຳ.
ມີສົ້ມຕຳ ແຕ່ວ່າສົ້ມຕຳຊື້
ຕຳຊື້ ເພິ່ນຊື້ມາໃຫ້. ນີ້ ແກງໜໍ່ໄມ້ແຊບອີ່ຫຼີ.
ຫາຍເມື່ອຍພີ່ນ້ອງ.
ນ້ຳເຢັນ
ໆ ໄດ້ຂາຍເສົາອອກແລ້ວກໍເມື່ອຍຫຍັງກໍຢ່າມັນ ກິນເຂົ້າກັບແກງໜໍ່ໄມ້.
ແຊບຢູ່ບໍ່?
ໃສ່ຫຍັງແດ່?
ໃສ່ຍອດບັກອຶ.
ຊູມມາເບິ່ງເບິ່ງ.
ຍອດບັກອຶ ແລ້ວກະຟັກທອງ ກະຍອດຟັກທອງ.
ໝາກອຶຄືເກົ່ານີ້ແຫຼະ. ໝາກອຶ ໝາກບວບ ໝາກບວບ ອັນນີ້ໝາກບວບ
ເຫັດບົດ.
ອູ້ ຄົບຊຸດ.
ເຫັດບົດ ດອກບັກອຶ. ໂອ້ຍ ບັກອຶແຊບໆເລີຍເດີ. ອຶ ໃຫ້ເຈົ້າຊີມເບິ່ງກ່ອນ ຢາກຮູ້ລົດຊາດ.
ແຊບ.
ບັກອຶມາແຕ່ທາງເໜືອ ມັນໆ ຫວານໆ ແໜ້ນອີກເນື້ອ.
ເຂົາຈະມີບັກອຶເນາະ.
ລອງຊີມ.
ຕ້ອງໝາກອຶສົ່ງ ໝາກອຶໄຮ່.
ແຕ່ເນື້ອມັນໜ່ວຍນ້ອຍໆໜຶ່ງ ໝາກອຶຫັ້ນ. ຂ້ອຍບໍ່ຄ່ອຍມັກກິນປານໃດ ຂ້ອຍຍັງມັກກິນ.
ແຊບໆ ມັນຫວານ ຢາກອອກຫວານໆ ໝາກອຶ.
ຫວານໆ ມັນໆ ອາດຊິຫວານຫຼາຍກວ່າເນາະ ຫວານນຳ.
ເມື່ອຍຈົນສັ່ນເດ້ມັນ. <laughs> ເທເສົາກໍຊ່ຳວ່າເທຜູ້ດຽວ.
ຝົນຊິຕົກອີກແລ້ວ.
ເອົາເງິນໃຫ້ເຊັນຈັກພັນ?
10,000.
ສອງຄົນເຂົາຈັບຊອຍຄືລະ.
ฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตอนนี้
บรรยากาศอีกแล้ว
ฝนสิตกอีกแล้วมืดครึ้มมาแล้ว
เริ่มครึ้มมาแล้ว ฟ้านั้นเหลืองอะเด้แดง ตกแล้วทางภูหั่นเฮ้ย
เพราะว่า
เห็นบ่ มันมีค่าหนึ่ง จักหน่อยก็มาฮอดเฮาดอก
ธุรกิจนี่ครับเริ่มต้นแต่บ่มีหยังอีหลีเด้อพี่น้องนับศูนย์มาเริ่มศูนย์อีหลีอีหลอ
ศูนย์
เริ่มอยากเฮ็ดเองเนาะธุรกิจตอนนี้
มันบ่หลายมา
เริ่มจากศูนย์เลยที่แรกอะ
กินข้าวนำพ่อมา
สั่งซื้อแบบเสาหลักหัวมาก่อน
แบบหนึ่ง
มาก็ตอบโจทย์ได้แหน่น้อยหนึ่งแล้วก็เริ่มเป็น
กลับเอากล้องมาเบิ่งแหน่
เสาใหญ่เสาบ้านเสาหยังไปต่อบ้าน
สบายดีนะลูก ยังมือสบาย
มาดิมา เข้ากล่องนะ
สบายดีนะลูกลูกปากปิ่นหันไว้ไว้
ถูกนะ ไป
สบายดีอายละเขินละ อย่าแลลีน สบายดีก่อนลูก
ลงแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายเพิ่น5-6
บ่ได้ถ่ายโดน
เดือนเพิ่นลงนั่น
เจ็บมันไม่เงินไหน
ฮะ
เจ็บมันไม่นี่
มีซะบ่
เบาเก่งเก่ง
คนล่ะเด้เด้อยู่นี่เฮ้ย
คนหาหยัง
เจ็บมันไม่นี่
บ่มีเงินแล้ว พอบ่มีเงินแล้ว ส่วนอ้ายไปล้อเล่นบ้านเขา
เล็ก
อิหยังลูก
นี่
ไม่หยังฮะ
หือ
จะใช้เรียน
หน้านี้มุ่งบ่
นั่นนี่ ลูกสาวก็เว้านำเลยก็เว้าเลยได้บัดนั้น
หน้านี้มุ่ง
โอ้ย เริ่มมาแล้วฝน
ลมมาแห้งแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
แซ่บบ่
ตกซื่อๆเถาะพี่น้องเอ้ยอย่าสิเอาพายุมานำ นี่บ้านเฮาที่ว่าโชคดีเนาะที่ยังบ่ทันมีลมมาแห้ง เขตอื่นแต่ละบ้านนั่นจักหลังคาปลิวจักบ้านอิหยังหักพังไปเบิด
งานพังงานปีนเนาะ
เรือนนี่ปลิวไปเลยพี่น้อง
งานไม้ตั้งเสาแม่นบ่อยู่เดี๋ยวนี้
นี่ฝนตกมา3เทื่อยังบ่ทันมีลมแห้งแต่ลมปกติธรรมดาถือว่าบ่แห้ง
หึ
เสียเลย
ฟิวรถกาย
พอละ
พอแล้วไปตัดเอา
กลับเข้ามาเบิ่งงานต่อพี่น้อง เจอปัญหาอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้ท่อเฮา
ฝนตกมาส่งเขาไหลบ่เสา
ค่า
ลักษณะ
เสาหยัง
นี่เขาสั่งเสา60 ต้น ครับ
ละขวบ่
สั่ง200
เขาสั่ง200ฮักเอาขึ้นรถมึง153ต้น เบิดเลยเรือกับผู้ที่เบิดเลยนะเตี่ยเขาเจ้าเอาเบิดเลย
วันเสาร์สิบ่ละอีกเนาะ
มันเสาบ่ทัน ก็เลื่อนเข้าไปอีกแน่ บอกเขาเลื่อนไปอีก
เนี่ย ว้าวไว้ตะกี้ตะกี้
เอาเลยเขาลาย
โอ้ย
นี่เฮาสิ
งานเขา
กลุ่มเอาทอเฮาอีกพี่น้อง
ช่วงมาคือเขาว่า
สั่ง200 300โอ้ยเขา
ทอค่ายอยู่ทางลุ่ม
ห้ากระโทบอก
ดีที่มีเสือกที่ผูกไว้ ย้อนลงไปเอาย้อนลงไปมันก็ซูบเบิดบ่
อย่างแล้ว
บอกสีขาวแปลกเลย
เอายันว่าขี่มันทมหยัดใบอันนี้
ยังมันหยัด
โอ้เดือดดี ไหนแล้ว
เดี๋ยวเจอปัญหาหนึ่งย้อนทอลงไปอีกต่อทอลงไป
หาของหาบอกคนนี้ที่
<laughs>
เดี๋ยวนี้อันตรายไง
มีขอบมีบอก เดี๋ยวยัดลงไปก่อน
ซอยกันแน่
เราต้อง
ซอยคนนี้ผมไว้ดิ
ต่อลงไปอีกจักเส้น2 3เอาตัวนี้ก่อนไปยังเอาตัวนี้ลงปากตัวนั้นบ่ดีบ่
เออบ่ดี
ปากบ่ดีเฮาสิได้ตอกตัวนั้นสีไปยังเนาะ
ตัดเลยตัดปาก
ตัดปากแล้วสี
ให้กว่าสีกิโลมแต่ว่า
เอาตัวนี้ไปยังเออตัวนี้
ว่าอยู่เนี่ยอยู่ร้าน ทาง
เจอปัญหาทอค่าพี่น้องเอาทอขึ้นบ่ไหล
ย้อนไปเจ็ดเสียน
ขี่จอหยัด
โตแปดก่อน
กันปูด้วย
คนก็สิตก มาแล้วคุณทั้งผู้คุณ คุ้งบ่ เออ
แหน่
รุดแม่นบ่
รุดถึก มันจับสี
7 2 7 4มา
ตอกลงดี
ได้แต่ว่าขนาด
มันก็ไกลเลยมันหักมันก็บ่ว่า4เมตรเสมอไปดอกบางท่อนก็3เมตร
ดึงขึ้นไหม
3เมตรปลายจังซี่นะ มันมีท่อนสั้นท่อนยาว ท่อนก็ได้ มันบ่4เมตรเสมอไปมันก็สิอยู่ระหว่าง แต่ว่ามันไปซุบเขาหู้หน่อยมันแต่เสือกในขอมันฮะ
อืม
ในหัวตัวเขาหยาบไว้มันไปซุบเขาหู้หน่อยมันดึงบ่ขึ้น ซุบแล้วบ่
ข้าเดี๋ยวทางอยู่มันม่วงอันนี้
แม่น
สายข้า
โอ้ไปก็เพิ่นว่าแต่
ซุบแล้วซุบแล้วซุบแล้วเอาใหม่มาต่อก่อน ต่อเบิ่งเด้อ
เนาะ
เบิ่ง
ปาดได้ไปยังมาสิ
เดี๋ยวต่อมันก่อน สีกไปเลยบ่
ดูเพียงไง
ดูเพียงสี
บ่เพียงก็ตัดออก
ไอ้ตัวไม่ตัดตัวนั้น ขึ้นบอสดูเลย บอสบ้าเราไปเรียกแรก นั่นลูกสาว ดูไหว ไปโซ่กันตลาด เกี่ยวก็ต้อง
ได้ไหม
ขั้นต่อกันลงเลยเห็นบ่ ต่อกับบ่ลงบ่
ต่อลงมึงเว้ย
ย่านแต่ตอกใหม่
ย่านเลย
ย่านไหนดิ
บ่นะย่านตัวนี้ เออตอกมันลงไปก่อน จะดึงใหม่ ลงอยู่ลงอยู่
จะลงสีกี่ลงยังไม่จักได้
จะมันสีลงจะได้เนาะสีไปเรื่อยจาก
โอ้สีล้อกันลงเนี่ย
เดี๋ยวไหนอยู่ พอ มันแหนนไปเรื่อยเนาะ อุ้ย
ขึ้นแล้ว
ถ่ายบัวออก
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอันนี้
หน่อย
ค่อยขึ้นเทียละเล็กเทียละน้อย
เส้นก็เอา
ให้วิ่งตายวิ่งคิดเลย
<laughs> คนงานก่อยอ๋อ
มาฝึกอะ
คนฝึกงาน อ๋อ
นี่
ค่อยดึงเทียละน้อยนี่ขยับขยาย คลิปจะได้ทายหอดไส้ละเจ้า
ฮะ
ทายหอดไส้คลิปเจ้า
ได้ถ่าย
หานอนเวท
ขาน
ขาดอนเห็นหนูนี่
ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยขึ้นมาทีเล็กน้อยมันเดืออยู่พื้น2 เซน คอยแก้ปัญหาไป
แล้วก็ตอก
เฮ้ยขึ้นนะเฮ้ย
ว่ามันรุดแล้วก็ตอกตอกตอกมัน
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไอ้เก่งเอาคอยสูบ
นี่ไหลอยู่ประมาณหาเส้น เอา
ยังนะฮะ
มันขึ้นมาแล้วนะ อี มาแล้ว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  มาเรื่อยๆเรื่อย
จริงมันจะถอดมันคอยสูบ
ๆแก้ปัญหา แก้ปัญหาพี่น้องเอ้ยมันก็ต้องได้เจอ
มันต้องไปซุปหน่อย
มาหากูเลยตายคลิปเนาะกูอยู่กูเลย
<laughs> อยู่มันมือพอถ่ายเหรอ
บ่มีเนี่ย
แม่น
มีประเด็นในถ่ายนี่ขึ้นดีอยู่
เออยูทูบเบอร์เพิ่นยูทูบเบอร์ไปกันนั่งแก้ว
ขึ้นมาแล้ว ได้ประมาณ10 เส้น
เอาลงอีกยับลงอีกแล้วก็พันขึ้นมา
สุดหรอวะ วิน
เก่ง
เฮาสุดแล้ว
แล้วก็ตอกออกอีกแหละตีแล้ว โอ้ย
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ปากคอขึ้นมาเกาะเกาะเกาะมันขึ้นเนี่ยคอยขึ้น
ขันเฮาบ่มาเนี่ยบ่แล้วได้เนี่ย
แล้วบ่มีทอง
ผมบ่มีท่อเด้ <laughs> ซื้อท่อมาเติม
อันนี้คิดซอยจุกของเขาเลยเนี่ย ตอนนั้นก็ไม่ มันบ่กล้าเลยท่านเขา
สุดแล้วบ่
เอาขึ้นขึ้นขึ้นได้ไปไง
ตอน
ดึงขึ้นดึงขึ้น
อันขึ้นในท่อนหนึ่งขึ้นดูนะ
เข่งแล้วบ่ก๊อไปเนี่ย
ไปดึงเข่งเข่งอีกเข่งอีก
มันคืออยู่จึกเลย
บ่คืนติกูมาอยู่
ขึ้นอยู่บ่
ขึ้นคอยขึ้นเทินหน่อย
โอ้เออ
สร้างให้ต่อ
ขึ้นน้องกูขึ้นมานั่งนี่แล้ว
เรียบร้อยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ววัน
แต่มองไฟ
พอตอนสับนี้เลยออกเลย
เอาออกดิ
ผมลง
อ่ะถอดออกเลย
นี่น่าจะมีกาตะกี้ยานมันลุก
ฝากติดตาม
มาเคาะบาตะเกียนแบบนี้มาเคาะนี่
ก่อนนี้เด้อพี่น้อง
ฝากซื้อสองในดีมาเนี่ย
มันสะเทือนมันก็ขึ้น
สองบาทเตียดจอดำมารันเนี่ย เอาขึ้นมา
โอ้ย
เอาออกเราขึ้นออกอยู่
ออก
ได้ทอใหม่มาเติมกันซะเอา
หรือว่าสึกเลย
ก็ซื้อใหม่เลย
ต่อมา ต่ออีกก็เลยแต่ตอกอีก
มันมีแต่ว่าทำอิฐมันเด็กเคาะไฟออก
หักทอมันบ่ได้คุณภาพอันใดตอนนี้ก็ได้
เคาะแตกเลย
รู้คุณภาพจะได้ใหม่แจม
ไม่แจ่มอยู่แต่คุณภาพมันบ่ไหลจีเลย
เนี่ยหมดอีกบอก
ใหญ่ซื่อนะซื่อ ตอกบ่พอ 2-3 บาทแตกไปเลย
เดี๋ยวก็เสียนะน้อยก็สั่น
โพแห่โพไส้ ก็ต้องตีมาอยู่เนี่ย
นี่ ตัวใดจะแตก
ต่อใหม่
เก่าๆคนเอาแตก
ตัวนั้นแตกท่อเก่าแตก
นายเรียทออยู่โพแห่โพไส้จิ้มมาซื่อ
พอแล้วดิเอาลงเลยนะ ตัวนี้ผูกป้าไปเลยเนาะ
ดึงขึ้นมานำเลยเด้อ
ๆ ทอไปชิป
จะไปเกี่ยวกันอีก มาจะดึงให้ละเดี๋ยวมึงมา
กูหกเสียนแต่ว่าเนาะ ไหนเนาะ
ลงมาลงมาลงมา
เนี่ย ก่อนเนี่ย
ยังแหนนอยู่บ่
ย่านนี่ยัง
ยังแหนนอยู่บ่
บ่มันเนียนไหนมาดิ
เอาเชือกนี้ลง
บ่แหนนก็ดึงขึ้นเลยเออ
โอเคว่าเชือก
มันบิดเลยดิ
หลังจากที่เอาขึ้นไล่แล้วก็ทำการล้างบ่อพี่น้อง เป่าล้างบ่อ น้ำสำหรับใส่ก็เฮือน ตอนนี้ถือว่าหลาย ลงปั๊มเสมอ ลงไหลสบาย น้ำเนาะ ปั๊มน้ำขนาด1 หา 2 คิวใส่ได้สบายสำหรับครัวเรือน ตอนนี้กำลังทำการเป่าล้างบ่อ
จะไปต่อไป
เป่าเอกไซบ่
จะหน่อยร้าย
3-4 งานมาเนี่ยเนาะ <laughs> พอแนวไรกับแนวหนึ่งอยู่แล้วนะ
ถือบอลมาใช้บ่ถือซอกบาทมาใช้บดมาค่ะ
คนแรกสองสาม
บดเนี่ยบดเนี่ย
สองสามนะ เราใช้กับ
เอาละพี่น้อง EP นี่ก็สิขอลาต่อไปก่อนเด้อไปพอกัน EP ต่อไป จะมาลงคลิปให้เบิ่ง อีก สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเฮ็ดงานไปแล้วอีกงานหนึ่ง